สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ ArisBen Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อันก็กำลังจะไปเกาะเกร็ดกันค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าเรือวัดสนามเหนือนะคะ มาลงเรือข้ามฟากนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปลงเรือกันนะ ทุกคนคะเราลงจากเรือข้ามฟากแล้ว และร้านแรกที่เราเจอก็คือร้านนี้ค่ะ ดอกไม้ทอด นี่ดอกไม้ทอด
ชิมได้เลยนะคะ
เฮ้ยนี่นะรู้จักดอกขจร ดอกสโหนเฮ้ยอัญชันนี่อะไรอ่ะ ดูไม่ออกอ่ะ
ผักทอดดอกไม้ทอดทอดมันหน่อกะลา
นี่เดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่า เอาอัญชันค่ะ
ใส่ถุงใส่ถ้วยดีจ๊ะ
เอาใส่ถ้วยดีกว่าค่ะ อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้จะเป็นดอกเฟื่องฟ้า
เอา
ดอกเข็ม
อัญชันเฟื่องฟ้า
แล้วก็ อร่อยนะ
อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้จะเป็นหน่อไอคอมะพร้าวแล้วก็เผือกมันผสมกัน ก็อร่อยนะ หนูลองหยิบชิมเลย มันจะเป็นมันๆลองหยิบชิ้นใหญ่ก็ได้ <laughs> หยิบเลยหนูน่ะ ลองจิ้มน้ำจิ้มดู
เดินกินได้ปะวะ ได้แล้วหนึ่งอย่างนะจ๊ะ ดอกไม้ทอดของเรา
ขอบคุณมากค่ะ
ไปกันต่อ ทุกคนคะระหว่างนั่งรออุเข้าห้องน้ำนะ เราจะทำการชิมดอกไม้ทอดที่เราซื้อมานะคะ มาชิมเนี่ยทุกคนดอกไม้ทอดที่เราซื้อมา ชิมของที่แปลกที่สุดก่อนก็คือ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ อันนี้เป็นของคุ้นเคยก็คือดอกแคนะคะก็อร่อยอยู่นะ feel เรากินผักทอดอะทุกคน คือแบบอยากกินอย่างอื่นอะแต่อย่างอื่นอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นดอกขจรนะคะ ดอกขจรเราเคยกินกันอยู่แล้วแต่จะกินเป็นแบบแนวแบบผัดน้ำมันหอยจิ้มน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดอกอัญชัน ดอกอัญชันจะออกเหนียวๆนิดนึง อันนี้ หัวปลี อร่อยนะ น้ำจิ้มหวานไปนิดนึง เดี๋ยวเราไปเดินดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่า เพื่อนอยากกินทอดมันหน่อกะลาปะ นี่นะคะทุกคนทอดมันหน่อกะลาที่ตามหาร้านนี้นะคะ ซื้อเลยค่ะ ซื้อเลยค่ะ หมดละแบงค์พันด้วย <laughs>
สั่งได้จ้า
น่ากินจังเลยอะทุกคน มาเกาะเกร็ดแล้วอย่าพลาดนะคะทอดมันหน่อกะลานะคะของขึ้นชื่อของเกาะเกร็ดเลยนะ
ข้าวมันหนอกกะลาร้อนๆนะจ๊ะ ใส่ถ้วยใส่ถุงสั่งได้ค่ะ ข้าวมันหนอกกะลาจ้า
วันนี้ฉันซื้อทอดมันหน่อกะลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในโชซี
ข้าวมันหนอกกะลาจ้าใส่ถ้วยใส่ถุงสั่งได้เลยจ้า
ไปเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ ต้องหาที่นั่งก่อนไหม <laughs> เราจะต้องหาที่นั่งก่อนนะ ตอนนี้คือแบบอยากเดินกินมากเลยค่ะ เป็นห่วงดอกไม้ทอดของดิฉันว่ามันจะเหี่ยวนะคะ เพราะมันเจอน้ำจิ้มมันเข้าไปแล้ว ช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยก็เลยแบบว่าไม่ค่อยแบบร้านเลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่ได้แบบว่าอู้ฟู่เหมือนแต่ก่อน
รูปได้แต่ถ่ายใจไม่ได้เพราะใจไม่ว่างนะจ๊ะ
<laughs> ร้านขนมโบราณนะทุกคน
โบราณสมัยเธอนะ
โอ้ย โดนไปแล้วหนึ่งดอก ใครอยากได้หม้อดินบ้าง จับอูลงมา
ไปทวงเหรอ
เออ นี่ นี่สลิมทุกคน น้ำกะทิ น่าจะมีแบบทับทิมกรอบอะไรอย่างงี้ด้วยนะ นี่ทุกคนน้ำปรุงเป็นแบบอารมณ์แบบน้ำหอมสมัยโบราณนะจ๊ะ ใครสนใจก็มาได้นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นแบบโซนแบบข้างในซอยนะคนนี่ข้าวแช่นะคะ ใครอยากกินข้าวแช่ก็มาได้นะคะ อยู่ตรงนี้ อึ๊บ นี่นะคะขนมอันนี้เป็นขนมตาลบ้านขนมตาลยายฉิบอันนี้ก็จะเป็นแบบโซนด้านในนะคะ นั่นไงทุกคนหน่อกะลาหน้าตาหน่อกะลาเป็นอย่างนี้ นี่หน่อกะลา ทุกคนตรงนี้จะเป็นโซนแบบ เขาเรียกอะไร <laughs> มีแบบนั่งทานแบบเหมือน feel คล้ายๆคาเฟ่อะ อันนี้เป็นชื่อว่าอ๋อ อันนี้เป็นวิลล่า โอ้ยน้องน้องน้อง น้องเป็นมาสคอตห้ามจับน้องแมว โอ้ยอยากจับจังเลย น้องครับ ขอเห็นหน้าหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ โอ้ย น้องไม่เห็นหน้าน้องเลยโชว์ไข่แทนนะครับนี่ทุกคนขนมไข่ปลา เฮ้ย เหมือนไข่ปลาจริงๆเลยอ่ะ ทุกคนอันนี้ก็ร้านข้าวแช่นะคะ ข้าวแช่มีหลายร้านเลยอ่ะแล้วก็อันนี้ทุกคนชอบมากเลยอ่ะเขาเรียกว่าข้าวตังเสวยใช่ไหม โอ้ย ขนมน่ากินมากเลยอ่ะ ชอบขนมแบบนี้อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้
ร้านจ้าจ๋านะครับ 3 5 บาท 3 กล่อง 100นุ่มๆอร่อยอร่อยนะคร
ขนม ร้านจะขนมหวานนะคะ ใครัเดินผ่านก็แวะชิมได้
บ จ้าจ๋าขนม
โอ้ยอันนี้อะไรเอ่ย
ร้านจ้าจ๋าขนมหวาน
อันนี้เม็ดขนุน
อลังการแห่งความอร่อยเข้ามาได้เลยนะครับ
โอ้ยเม็ดขนุนเม็ดเล็กน่ากินมากเลยอ่ะ ไออันนั้นทองหยอดไข่ปลาทุกคนโอ้ยมันน่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวไว้จะกลับเดี๋ยวค่อยซื้อกลับบ้าน นี่นะคะร้านนี้นะ ร้านอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ไงอันนี้เตี๋ยวอิงน้ำนะทุกคนหิวแล้วเหรอ
เราอยากกิน <laughs> เราแค่เดี๋ยว
หิวแล้วเหรอ
เรากินเลย
กินเลยเหรอ
อะไรพวกนี้
โอเค ณ อิงน้ำเตี๋ยวอิงน้ำนะทุกคนเราจะไปกินข้าวกันในนี้ก่อนเลย กินข้าวก่อนนะคะ นี่นะคะโอ้ยวิวดีมาก ไปนั่ง นี่นะคะเมนูของเขานะก็จะแบบ มีขนมด้วยมีของข้าวไหนดูซิมีอะไรให้กินบ้าง มีเตี๋ยวต้มยำนะคะมีข้าว มีอันนี้ที่ว่าขึ้นชื่อของเขานะที่ทุกคนแบบว่ารีวิวกันเยอะนะคะจะเป็นแบบว่า ผัดไทยกุ้งสดนะทุกคนผัดไทยมีหลายแบบเลย เดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนนะคะ ทุกคนคะเราก็สั่งอาหารกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตาอาหารกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำของอูนะคะ ถ้วยกระจุ่มกระจิ๋มมากเลยอะ เราจะมานั่งกินกันนะคะ ทุกคนคะมาแล้วอันนี้อันสั่งไอ้นี่ อะไรวะเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
แตงโมปลาแห้งปลาแห้งแตงโม
เออแตงโมปลาแห้งหรือปลาแห้งแตงโมนี่แหละสั่งเองลืมเองทุกคนมันดูน่ากินมากเลยอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารโบราณนะคะเป็นแบบเอาแตงโม จิ้มกินกับปลาแห้งนะทุกคนปลาแห้งก็คือใครเคยกินข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งบ้างมันจะเป็น feel แบบ ปลาแห้งแบบนั้นอะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน นี่ทุกคนอันนี้ของเราที่สั่งไปอันสั่งเป็นผัดไทยต้มยำกุ้งค่ะทุกคนโหแล้วดู
นี่ยังมีกะหล่ำปีเลยไม่ใช่กะหล่ำปีเรียกว่าอะไรนะ
มาเป็นกระจาดเลยอะ อะไรอะ
หัวปี
ไหนอะ
นี่ไงไม่ใช่เหรอเนี่ย
อ๋อเออหัวปีใช่เอามาลอง มาเป็นกระด้งเลยอะทุกคน อ๋อแตงโมหลบหน่อยเอาแตงโมหลบเอาแตงโมหลบ เอาล่ะทุกคนเราจะมาเริ่มชิม อะไรนะ ผัดไทยต้มยำกุ้ง
หัวไทยต้มยำ
หั่นกระจาดนิดนึง กุ้งก็ตัวใหญ่อยู่ เราจะมาชิมว่ามันจะออกเป็นต้มยำ ไหมนะ
ทำไมเอาของเราไป เอาน้ำเราไปคลุก
เราก็จะกินไปท่ามกลางเสียงเรือหางยาวไปนะคะ เผ็ดอยู่นะ ก็คือต้มยำกุ้งอ่ะ ต้มยำอ่ะรสต้มยำอ่ะ เผ็ดจริง ขอใช้มือนะคะ
คนเริ่มทยอยมาแล้ว
เราจะ
มากินข้าวเที่ยงกัน
ชิม แตงโมปลาแห้งนะ เราจะทำการ จิ้มนะคะนี่จิ้ม กับปลาแห้ง
เคยเห็นน้ำตาลเยอะกว่าอีกอะ
มันเป็นปลาแห้งป่นอยู่ในนั้นแล้วก็น้ำตาล
เยอะจริงๆเลย
มันก็อร่อยดีนะทุกคน อร่อยดีอร่อยดี อร่อยแบบ แปลกๆดี ด้วยความที่เขาเป็นอาหารโบราณอะเราไม่ได้กินกันบ่อยๆอะ นี่นะคะทุกคนเราก็ กินกัน เสร็จแล้วอันนี้คือที่เหลือคือเป็นแบบผักกับเต้าหู้นะ <laughs> ไม่ไหวแล้วคือผัดไทยเขาอร่อยนะ อร่อยนะแต่ว่าด้วยความที่กินเผ็ดได้ไม่มากก็เลย <laughs> เหลือนิดนึงแบบอร่อยแต่ว่าเผ็ดไปหน่อย แล้วก็อันนี้นะคะดีว่าเราสั่งแตงโมปลาแห้งมาทุกคนก็เลยแบบว่าช่วยเราในเรื่องแบบ ลดอาการเผ็ดได้ดีเลยแบบกินแก้เผ็ดได้ดีมาก อร่อยเย็นเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้มากเลยขอบอก ก็ ใครมาก็ลองมาทานดูนะคะ บอกเลยว่าเป็นอาหารโบราณที่แบบ หาทานยากเหมือนกันนะแตงโมปลาแห้งเนี่ย แล้วก็ผัดไทยเขาก็มีหลายแบบนะคะทุกคนที่นี่ แล้วก็มีอาหารหลากหลายอยู่เหมือนกัน แล้วก็ที่แน่ๆที่ชอบมากเลยก็คือที่นั่งริมน้ำคือแบบดีงามมากชอบมากแบบ แต่ก็แอบเสียวๆนิดนึงนะแบบกลัวแบบทำอะไรร่วงลงไป ก็เดี๋ยวกินใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ออกไปเดินเล่นกันต่อละค่ะไปค่ะ
ตึกร้านยกเย็นกาแฟห้อยขาบ้านเลขที่1พอถึงกาแฟบ้านเลขที่1เดินเลี้ยวไปหน่อยเป็นบ้านดำปนดบ้านดำปนดเนี่ยมีเขาหลังเดียวในเกาะที่เป็นสีดำทั้งหลังมีไอศครีมและเครื่องดื่มมีคลองเล็กๆมีปลา
อ่า
หลังจากนั้นเราก็เดินหน่อยหนึ่งกลับท่าเรือเหมือนเรามาแล้วเราได้เที่ยวรอบเกาะอย่างเงี้ยหนึ่งรอบรถจะขับไปส่งตรงนี้คนละ40 บาทหลังจากนั้นเราเดินต่อแค่800 เมตรแล้วเราก็ข้ามฝั่งกลับบ้านได้เลย
อ๋อ
เหมือนเรามาแล้วเราได้เที่ยวรถจะขี่ไปเรื่อยๆไปทางเนี้ยพาเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาลงตรงนี้หลังจากนั้นเราก็เดินต่อแค่800 เมตรระหว่าง
ทุกคนคะสรุปก็คือเราต้องนั่งพี่วินนะคะเพื่อที่จะไป อีกด้านหนึ่งของเกาะเกร็ดใช่ไหมคะ เพราะว่ามัน
ครับ
ค่อนข้างที่จะแบบว่า
เส้นทางมันไกลครับ
เส้นทางมันไกลกัน นะคะก็เลยต้องนั่งพี่วินไปนะคะก็คือคนละ40 บาทนะคะเราก็จะได้ไปอีกด้านหนึ่งของเกาะค่ะแล้วก็เราจะไปเดินตลาดฝั่งนู้นกันนะคะ โอ
ถ่ายไหม้
ต้องโฮมสเตย์
ถ่ายนี้ที่
ใครมาเที่ยวที่นี่นะคะอยากจะแบบนอนค้างคืนก็มีโฮมสเตย์เยอะแยะเลยนะคะทุกคน
นี่เป็นคาเฟ่
สวยๆแบบน่าพักทุกที่เลยที่เดินผ่านๆมาก็คือมีหลายที่มากที่แบบ สวยๆน่าพักนะคะ มีร้านอาหารเยอะแยะเลยคาเฟ่
อันนี้ริมทาง
เพียบหลายร้าน
นี่นะไหว้พระก็ได้เลยฮะวัดสารเพนขึ้นชื่อเลย
วัดก็เยอะนะคะที่นี่
คือวัดสาราเพน
มีหลายวัดให้เลือกเลย
ไหว้พระก่อนได้นะอันนี้วัดฉิมพลีนะฮะรอส132โอเคแล้วเสร็จแล้วเดินขึ้นสะพานไปนะฮะ
นี่นะคะทุกคนเราก็มาถึงอีกด้านหนึ่งของเกาะแล้วนะนี่เขามีแผนที่ให้เราด้วย นี่ถึงทางเข้าแล้วตรงนี้เป็นศูนย์โอท็อปนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบ มีสาธิตวิธีการทำขนมไทยแล้วก็มีอะไรนะ สอนทำเครื่องปั้นดินเผาด้วย
ร้านคาเฟ่บ้านดำอะไรสักอย่าง
แล้วก็มีคาเฟ่อะไรอีกเยอะแยะเลยนะ แล้วอยากจะบอกว่าเมื่อกี้แว้นตอนขณะแว้นมาก็คือ ฝนตกจ้า ฝนตก
วันนี้แบบ adventure มากอะ
ใช่วันนี้แอบเป็นจะมาทั้งแดดฝนแบบทุกอย่างสิ่ง
แล้วก็แบบ ต้องแวะหลบฝนบ้านบ้านอะไรอะบ้านเขาอะ
เออ
ข้างทาง
แวะหลบฝนข้างทางบ้านชาวบ้านที่อยู่ ระหว่างทางที่เราไปนะทุกคนคือแบบ adventure จริงๆ เดี๋ยวเราต้องเดินกันต่ออีกนิดนึงนะคะถึงจะเจอแบบร้านรวงนะ รอบนี้เป็นการถ่าย vlog ที่แบบ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้ความร่วมมือมาก เพราะว่าเขาก็อยากให้เราช่วยแบบว่าโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเขาเนาะเพราะว่าด้วยความที่โควิดเอยอะไรเอยมันก็ปิดเกาะมาเนิ่นนานแล้วอะเขาก็แบบ พอเริ่มมีนักท่องเที่ยวเขาก็อยากแบบว่า โปรโมทให้มีคนมาเที่ยวเยอะๆนะคะ ก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะทุกคนใครแบบว่างๆหาที่เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพนะมากันได้เลยนะคะเกาะเกร็ดนะคะ ก็มาง่ายมาก ขับรถมาจอดที่วัด สนามเหนือนะคะ แล้วก็ นั่งเรือมาข้ามฟาก3 บาทเอง ง่ายมาก มาง่ายมากคนแล้วก็อาหารที่นี่ก็อร่อยขนมเยอะแยะมากมายเลย <laughs> เดี๋ยวลบรถก่อน
ไม่ใช่ร้านขนมไทยเมื่อกี้ใช่ไหม แต่ดูแล้ว
ขนมมงคลดูขนมไหม
แต่ว่ามันไม่ใช่ที่ทำกินของฝากไม่ใช่ที่เขาบอก
ที่เขาทำ ที่สาธิตวิธีทำใช่ไหม
ใช่
เออไม่รู้เหมือนกันน้องแมว ไป ประเด็นคือเราเดินเราอะเดินถูกทางกันหรือเปล่า
โอ้ก็รู้ว่าพ่อแม่อย่างนี้
เดี๋ยวเดินผิดทางอีก เฮ้ยลมเย็นมากเลยอะ บ้านริมน้ำนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง อันนี้ขนมจีบลำดวนเพียงพิษนะคะ นี่เราก็เดินมาเรื่อยๆนะ
นะเอาจริงๆเลยนะกูอะไม่ได้เกลียดอะไรเลยเว้ย
จริงๆเขาบอกว่าที่นี่มีแบบจักรยานให้เช่าขี่รอบเกาะด้วยนะทุกคน แต่บังเอิญว่าขี่จักรยานไม่แข็งอะก็เลยแบบ นี่อันนี้กาแฟคั่วมือ กาแฟคั่วมืออุ๊แต่ไม่กินกาแฟอะ <laughs> ไม่กินเราไม่กินกาแฟอะนี่
อันจะกินเหรอ
เฮ้ย โอ้ยหอมจัง อันนี้กาแฟคั่วมือเกาะเกร็ดนะคะ ทุกคนใครชอบกินกาแฟก็มาได้ที่ร้านนี้นะคะ มานั่งคั่วเอง ทำเองดื่มเลยค่ะ นี่นะทุกคนโอ้ยดีจังมีป้ายบอก อย่างดีนะเนี่ยมีป้ายบอกเราเนี่ย เราจะไปที่ขนมหวานบ้านป้าสุนนะคะ เพื่อนเดินนำไปแล้วค่ะ ผู้อยากกินขนมหวานที่สุด นำไปก่อนแล้วค่ะ อุ๊ยแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราทำด้วยไหมอ่ะ อยากทำอ่ะ
เขาบอกทำไปกินไปอ่ะ
เหรอ ทุกคนเรามาถึงบ้านป้าสุนแล้วนะคะ น่าจะเป็นอันนี้แหละ ใช่ไหม ถูกแล้วอู
มี
ที่นี่แหละ
ขนมหวานจ้า มีไก่ทอดข้าวเหนียว มีก๋วยเตี๋ยวหลอดจ้า มีลูกตาลลอยแก้วมะม่วงลอยแก้วทับทิมกรอบสลิ่มค่ะ
แต่ไม่เห็นจะมีขนมไทยเลย
อ้าว
แบบขนมไทยไทย
ไม่รู้เหมือนกัน เดินดูก่อนก็ได้ ทุกคนคะอันนี้เราอยู่ตรงเหมือนจะเป็นโซนคาเฟ่อันนี้คาเฟ่จนมุมตึกนะทุกคน เหมือนเคยได้ยินชื่อนี้มาจากรายการ The Ghost นะ ฟัง The Ghost บ่อยไงเราได้ยินพี่แจ็คพูดถึงร้านนี้บ่อยอยู่เหมือนกัน
อารมณ์บ้านญาติบรรยากาศบ้านเพื่อน
นี่อ๋อยกเย็นยกเย็นขึ้นบก อันนี้คือร้านยกเย็นขึ้นบกที่เขาบอก
สวยดี
โอ้ย สวยสวย ไป เดินต่อ ทุกคนเราเดินกันจนมาถึงกับสู่จุดเริ่มต้นแล้วนะคะ ก็อันนี้จะเป็นบริเวณท่าเรือที่เราขึ้นมาจากเรือตอนมาถึงนะคะทุกคนก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดิน
ถือว่ารอบเมื่อกี้เราชมวิวแต่รอบนี้เราจะดูของกินเป็นหลัก
<laughs> ใช่เดี๋ยวเรา
อันนี้ซื้อ
รอบนี้เราก็จะมาซื้อ รอบนี้จะซื้อละเพราะว่าเราเดินดูทั่วละ
20 บาทค่ะ อันหนึ่ง
และแล้วเพื่อนฉันก็ได้ขนมกล้วยจริงๆนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังเดินย้อนกลับมาซื้อขนมไทย ที่เราดูไว้ตั้งแต่ตอนเดินเข้ามารอบแรกนะ ข้างนอกแดดร้อนมาก คือแบบเมื่อกี้เจอฝนแดดอีกแล้ว ร้อนมาก เดี๋ยวเราจะซื้อขนมไทย กันนะจ๊ะ เจอน้องอีกแล้วหลับแล้ว คนคะในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนี่ อูเหมาหน่อกะลาแล้วค่ะทุกคน นี่ทุกคนอันนี้คือเป็นต้น เหมือน ป้าเขาบอกว่าเหมือนข่า เรามองยังไงเป็นตะไคร้วะ มันจะเหมือนข่าทุกคน ทุกคนเราเดินวนกลับมาที่ ขนมถ้วยคันทรีนะคะ
กลับบ้านนะ กลับบ้านกับพี่
ก็คืออุชวนมานั่งกินขนมถ้วย ต้องเข้าแล้วแหละ เดินผ่านรอบสองแล้วนี่ มีเฉาก๊วยทุกคน เฉาก๊วยด้วย ทุกคนคะบรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นแบบ แนวคันทรีอ่ะแบบ เหมือนเป็นบาร์เบียร์ร้านเหล้า เหมือนนั่งกินขนมถ้วยอยู่ในร้านเหล้า ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมขนมถ้วยกัน
พี่เครื่องดื่มไม่มีแล้วเหรอ
นี่ ขนมถ้วย ก็อร่อยดีนะ อร่อยดี เพื่อนก็คือ กินเฉาก๊วยนะคะ ถ้วยที่2นะจ๊ะถ้วยที่2ก็คือเขาจะขายเป็นถาดนะคะทุกคนก็คือถ้าเป็นแบบถ้วยใหญ่อย่างนี้นะถาดนึงก็จะมี4ถ้วยนะคะ25 บาทแต่ถ้าเป็นถ้วยเล็ก ก็คือขายเป็นถาดหนึ่งเหมือนกันก็จะมีทั้งหมด2 4 6 8 8ถ้วย25 บาทเท่ากันนะคะ ใครชอบถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ก็เลือกเอาเลย อย่างเราชอบถ้วยใหญ่อะ ทุกคนคะฝนตกอีกแล้วอันคงต้องปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่สนใจอยากจะแบบหาที่เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพนะคะก็มากันได้ที่เกาะเกร็ดนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ จอดรถกันได้ที่วัด สนามเหนือนะคะก็เสาร์อาทิตย์เขาจะเก็บค่าจอดคันละ40 บาทเอ้ยไม่ใช่40 บาท30 บาทนะทุกคนต่อคัน โอ้ยฝนมาแล้วอันต้องไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ